ซ่งจือหลินพูดว่า ฉันล่อลวงนาย ฉันไม่คู่ควรกับนาย ทำไมเขาถึงทำตัวกลางขนาดนั้น รู้แล้วนะว่าเธอถูกเขาเข้าใจผิด ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันจะจัดการมันให้เองไม่ต้องห่วงนะ ปล่อยฉัน ซูซือฉันช่วยเธอ เธอก็ควรจะตอบแทนฉันบ้างแล้ว ใช่ไหม คุณคิดว่าอย่างไง คุณมีอะไรจะตอบแทนผมไหมซูซือ ฉันไม่รู้ว่า งั้นฉันจะใบ้ให้เธอหน่อยดีมะ เขาจะทำอะไร คิดว่าฉันจะจูบเธอเหรอ ไม่ เขาแค่จะล้างมือ จะกอดฉันไว้ทำไมเนี่ย เธอจะตอบแทนฉันยังไง เธอต้องคิดด้วยตัวเอง ไอ้ผู้ชายบ้าคนนี้ ส่งคลับ ห้อง VIP ลูกพี่สงเป็นอะไรไป นี่มันอะไรเนี่ย ใครทำให้คุณโมโหขนาดนี้ นี่มันไม่ใช่ธุระอะไรของนาย ไปตรวจสอบดูว่าผู้หญิงคนนั้นดูอะไรหรือเปล่า ถ้าเธอยังกล้าอยู่ที่เมืองเย่เฉิงต่อไป เธอจะต้อง ใครนะ ออกไปนะ เอาพี่ฟู่ พี่กลับมาก่อนเวลา แต่ไม่ได้บอกฉันสักคำเลยนะ พี่ทำอะไรเนี่ย ใครให้นายไปยุ่งกับซูซือ พี่ต่อยผมเพื่อผู้หญิงคนนั้นเหรอ จำไว้ เธอเป็นของฉัน อย่าแตะต้องเธอ พี่สงพี่เป็นอะไรมากไหม นี่ซูซือ คืนนี้เธอไปอยู่กับฟู่หนานเชิงซะ ไม่ได้ ฉันต้องอยู่โรงพยาบาล ดูแลคุณยาย แต่เข้าวีแชทของฉันและพวกเขาเองนะรหัสผ่านคือวันเกิดของฉัน ซูซือเกลี้ยกล่อมฟู่หนานเชิง ไม่อย่างนั้น อย่าหวังว่าจะรู้ว่าจี้หยกอยู่ที่ไหน เอ๊ะ สามีที่รัก <laughs> จูเสวียทำไมถึงโรแมนติกได้ขนาดนี้เนี่ย ห้องประชุม คืนนี้มาอยู่กับฉันนะ สามี คืนนี้ต้องอยู่กับแม่นะ ไม่ได้ไปหาคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นสามีของเธอก็ไม่ได้สำคัญกับเธอขนาดนั้นนี่ ซูเวีย คุณนายฟู่ เราคบกันมานานเท่าไหร่ละ สามีคะ ครั้งหน้าได้ไหมคะ ครั้งนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ เฮ้ย นี่คือสูซือ ส่งข้อความเสียงมาให้ผม หรือว่าคุณจะอยากมาอยู่กับผมเอง สามี สามี เอ๊ะถ้าท่านประธานถูกเรียกว่าสามี เออ คุณฟู่พวกเราไม่ได้ยินอะไรเลยครับ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ท่านประธานพรุ่งนี้ตอนเย็นคุณนายฟู่จะมาร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำหรือเปล่าครับ ไม่ต้องจริงเออ ฉันเดาว่าเธอจะไม่มา ใช่ละ